ติดตามเรื่องของสถานการณ์โควิดกันบ้างเพราะว่าพอช่วงหยุดยาวพ้นหยุดยาวใหญ่สองหน้าเทศกาลกันไปเพราะฉะนั้นเนี่ยก็หลังจากนี้ไปก็ต้องกลับมาดูแลตัวเองนะครับใครที่กลับเข้ามาทำงานอาจจะต้องมีการตรวจ เอ ที เค จริงๆแล้วเนี่ยทางโรงพยาบาลตอนนี้ อาร์ ที พี ซี อาร์ ก็มีนะแต่ว่าไม่ค่อยแล้วนะฮะตอนนี้เนี่ยจะเป็นลักษณะของเน้นเรื่องของการตรวจ เอ ที เค เป็นหลัก เอ ที เค เนี่ยมีทั้งตรวจด้วยตนเองหรือว่าไปตรวจที่โรงพยาบาลเนี่ยก็จะผ่านทางห้องแลบด้วยนะครับคือเขามีสองแบบด้วยกันเพราะฉะนั้นเนี่ยคือถ้าท่านกลับเข้ามาทำงานปุ๊บเนี่ยนะฮะตรวจสอบหน่อยเพื่อความปลอดภัยทั้งตัวท่านเองทั้งครอบครัวรวมทั้งฝั่งของคนที่ทำงานอยู่ที่ทาง ออฟฟิศด้วยเช่นกันนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยทางฝากฝั่งของทางภาครัฐเองนำโดยกระทรวงสาธารณสุขก็มีการดำเนินการควบคู่กันไปในการที่จะป้องกันเรื่องของการติดเชื้อโควิด สิบเก้า หรือว่าลดอาการป่วยด้วยนะครับสำหรับคนที่ฉีดวัคซีนกันไปก่อนหน้านี้แต่ว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องของภูมิคุ้มกันนะครับมีบางโรคเองเนี่ยนะที่ทำให้ภูมิเนี่ยไม่ขึ้นเขาก็เลยมีการสั่งซื้อนำเข้านะครับภูมิคุ้มกันสำเร็จรูปทีนี้เนี่ยทางรัฐบาลก็แนะนำนะครับว่าผู้ที่มีภูมิคุ้มกันต่ำแล้วฉีดวัคซีนเนี่ยไม่ได้ผลสามารถที่จะมาฉีดภูมิคุ้มกันสำเร็จรูปได้ในช่วงของวันที่หนึ่งสิงหาคมนะครับขณะที่ทางดุสิตโพลเผยโควิด สิบเก้า ทำให้คนไทยหันมาใส่ใจสุขภาพมากยิ่งขึ้นครับ ศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า หรือว่าสบครายงานเมื่อวานนี้ว่าไทยมีผู้หายป่วยเพิ่ม สองพันแปดร้อย คนโดยมีผู้ติดเชื้อรายใหม่รักษาตัวในโรงพยาบาล หนึ่งพันหกร้อยหกสิบสี่ คนมีผู้ที่อยู่ในระบบการรักษา สองหมื่นสามพันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด คนในจำนวนนี้มีอาการหนัก เก้าร้อยยี่สิบห้า คนใส่ท่อช่วยหายใจ สี่ร้อยหกสิบ คนมีอัตราการครองเตียงระดับ สอง จนถึง สาม หรือว่าสีเหลืองสีแดงอยู่ที่ร้อยละสิบเจ็ดและเสียชีวิต ยี่สิบหก รายซึ่งภาพรวมจำนวนผู้ป่วยรายใหม่ผู้ป่วยปอดอักเสบใส่ท่อช่วยหายใจและผู้เสียชีวิตยังคงเป็นขาขึ้นต่อเนื่องสำหรับจังหวัดที่พบผู้ติดเชื้อรายใหม่สูงสุดอันดับหนึ่งยังคงเป็นกรุงเทพมหานคร หนึ่งพันสิบเก้า คน รองลงมาได้แก่จังหวัดสมุทรปราการครับ สองร้อยห้า คนชลบุรี หกสิบห้า คนขอนแก่น สามสิบแปด คนและปทุมธานี สามสิบสาม คนภาพรวมมีรายงานผู้ป่วย ห้าสิบเอ็ด จังหวัดไม่มีรายงานผู้ป่วยโควิด ยี่สิบหก จังหวัด โดยจังหวัดตรังครับมีการรายงานผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เข้าโรงพยาบาลขึ้นมาเป็นหลักร้อยวันแรกซึ่งข้อมูลล่าสุดในช่วงของสองสัปดาห์ที่ผ่านมาตั้งแต่วันที่ สิบหก กรกฎาคมเป็นต้นมาบางวันไม่มีรายงานผู้ป่วยหรือว่ามีผู้ป่วยอยู่เพียงหลักหน่วยไม่เกิน ห้า คนแต่ล่าสุดกลับรายงานสูงขึ้นเป็น หนึ่งร้อยสิบหก คนครับ ส่วนการฉีดเข็มกระตุ้นในกลุ่มผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปฉีดได้กว่า หกล้านสองแสน เข็มหรือร้อยละ สี่สิบเก้าจุดหนึ่ง และการฉีดวัคซีนในกลุ่มอายุ ห้า จนถึง สิบเอ็ด ปีเข็มแรกฉีดได้กว่า สามล้านสองแสน เข็มหรือว่าร้อยละ หกสิบสาม และเข็มสองกว่า สองล้านสองแสน เข็มคิดเป็นร้อยละ สี่สิบสี่จุดสอง ครับ ขณะที่ทางคุณไตรสุรีไตรสรณกุลรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เปิดเผยว่าประชาชนผู้ที่มีภูมิคุ้มกันโรคโควิด สิบเก้า ต่ำหรือว่าผู้ที่ได้รับวัคซีนแล้วร่างกายไม่สามารถสร้างภูมิคุ้มกันได้สามารถติดต่อเข้ารับการฉีดภูมิคุ้มกันสำเร็จรูปได้ที่สถานพยาบาลครับ ซึ่งคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดกำหนดทั่วประเทศตั้งแต่วันที่หนึ่งสิงหาคมเป็นต้นไปพร้อมกันนี้กระทรวงสาธารณสุขก็ยังได้ให้สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดทุกจังหวัดสำรวจเพื่อทำทะเบียนรายชื่อและจำนวนผู้ป่วยที่เข้าเกณฑ์การรับภูมิคุ้มกันสำเร็จรูปในแต่ละสถานพยาบาลทุกสังกัดครับเพื่อให้กลุ่มเป้าหมายได้รับภูมิคุ้มกันอย่างทั่วถึงหลังจากที่ทางกระทรวงสาธารณสุขรับมอบภูมิคุ้มกันสำเร็จรูปรอบแรกจำนวน เจ็ดพัน โดสเมื่อ ยี่สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมาจากที่สั่งซื้อไปล็อตใหญ่เลยนะฮะ สองแสนห้าหมื่น โดสโดยที่เหลือจะทยอยจัดส่งเข้ามาจนครบภายในปีนี้ อย่างไรก็ตามภูมิคุ้มกันสำเร็จรูปสามารถที่จะออกฤทธิ์ลบล้างเชื้อไวรัสก่อโรคโควิด สิบเก้า ทั้งสายพันธุ์ดั้งเดิมและการกลายพันธุ์ในขณะนี้ได้เพื่อให้กลุ่มผู้ที่มีภูมิคุ้มกันต่ำและร่างกายไม่สามารถที่จะสร้างภูมิคุ้มกันได้ด้วยวัคซีนให้ได้รับการปกป้องจากการเจ็บป่วยแล้วก็เสียชีวิตด้วย ทีนี้พูดถึงเรื่องของการตรวจ เอ ที เค เพิ่มเติมนะครับ ทางคุณธนกรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้รับรายงานขณะนี้พบว่าการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอนสายพันธุ์ย่อย บี เอ จุด สี่ บี เอ จุด ห้า แพร่ระบาดได้รวดเร็วจึงอยากให้ประชาชนเน้นปฏิบัติตามมาตรการสาธารณสุขอย่างเข้มข้นต่อเนื่องโดยเฉพาะในช่วงของวันหยุดยาวประชาชนที่เดินทางก่อนกลับเข้าทำงานควรตรวจ เอ ที เค แล้วก็เฝ้าสังเกตอาการตนเองครับหากพบอาการน่าสงสัยจะติดเชื้อให้รีบตรวจ เอ ที เค ซ้ำและหากติดเชื้อก็จะได้เข้าสู่ระบบกระบวนการรักษาตามสิทธิที่ตนเองมีอยู่ต่อไป ส่วนสวนดุสิตโพลมหาวิทยาลัยสวนดุสิตได้สำรวจความคิดเห็นของประชาชนทั่วประเทศ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า คนพบว่าโควิด สิบเก้า ทำให้คนไทยหันมาใส่ใจดูแลสุขภาพของตนเองมากขึ้นร้อยละ เจ็ดสิบสองจุดเจ็ดสี่ ส่วนใหญ่ดูแลสุขภาพตนเองด้วยการดื่มน้ำมากๆกินอาหารที่มีประโยชน์ครบห้าหมู่ ทั้งนี้คิดว่าการมีสุขภาพดีควรเริ่มต้นด้วยการนอนหลับให้เพียงพอ ในขณะที่ประเทศไทยนะครับก็เข้าสู่สังคมผู้สูงอายุโดยสมบูรณ์กลุ่มตัวอย่างคิดว่าการดูแลสุขภาพเพื่อการชะลอวัยมีความจำเป็นร้อยละ เก้าสิบหกจุดสามแปด นะฮะ ส่วนในเรื่องของค่าใช้จ่ายในการดูแลสุขภาพตนเองเนี่ยก็มีค่าใช้จ่ายเฉลี่ยเดือนละ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท สิ่งที่อยากรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพอันดับหนึ่งก็คือการฉีดวัคซีนป้องกันโรคต่างๆร้อยละ ห้าสิบสองจุดเก้าเก้า รองลงมาก็คือการดูแลสุขภาพแบบองค์รวมร้อยละ ห้าสิบเอ็ดจุดสี่สาม ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม TNN News ข่าวเช้านะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเตือนในทุกช่องทางของ TNN ช่อง สิบหก นะครับ คุณผู้ชมจะไม่พลาดชมรายการสดและคลิปวิดีโอที่น่าสนใจมากมายครับ